เป็นอะไรอ่ะ
ทำไมลูกร้องจังเลยก็ไม่รู้
พยงมาหาเมียรัก
พี่ประยง
นาคพี่จ๋า
พี่ยง พี่ยง
พี่ประยง
นาค
เกิดอะไรขึ้นจ๊ะ
พี่
ทหาร ทหารตามมาไหม
พี่ ใจเย็นๆอ้ายตายแล้ว
พี่ประยง
พี่ยุทธโอ้ยสะบักสะบอมอะไรกันมาแบบนี้ล่ะอ้ายตายแล้ว
มันเกิดอะไรขึ้นพี่
พี่ประยุทธ์พี่เล่าให้ฉันฟังสิมันเกิดอะไรขึ้นพี่บอกมาสิว่าตายแล้วโอ้ยสะบักสะบอมกันหมดเลยอะพี่จ๋า พี่จ๋าพี่บอกหนูสิพี่เป็นอะไรพี่ พี่พี่พูดมาสิพี่ประยุทธ์พี่เป็นอะไรพี่บอกฉันมาฉันเป็นห่วงพี่
มึงพูดคำนี้สิ
ว่า
รำคาญ
ก็ฉันเป็นห่วงอะดูพี่สะบักสะบอมกันมา
มันเกิดอะไรขึ้นพี่
ไป
ไปไหน
เราเราอยู่ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวก่อนตั้งสติก่อน
เราต้องหนี
ไม่ได้แล้ว
เราต้องหนีจากที่นี่
ตั้งสติพี่
ตั้งสติได้ยังไงล่ะตอนนี้ตอนนี้คนในเมืองคิดว่ากูประยงรอบปองพระชนองค์เสือไทย
ใช่
มันเป็นไปได้ยังไง
จริงๆเหรอพี่
นาค พี่ไม่ได้ทำ พี่ไม่ได้ทำนาคเชื่อพี่ใช่ไหมว่าพี่ไม่ได้ทำ
พี่ประยงพี่ใจเย็นๆก่อน ตั้งสติก่อนพี่ฉัน
ไอ้ยักษ์มันใส่ร้ายพี่
ฉันเชื่อพี่
มันใส่ร้ายพี่
ใจเย็นๆตั้งสตินะพี่นะ ไม่เป็นไร เขาไม่ให้เราอยู่ที่นี่
ชิบหาย
ทำไม
กูพูดมันทำท่าทาง ล้อเลียน
กำลังเครียดมันกำลังเครียดนะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะพี่นะ
เพื่อนโดนใส่ร้าย
เราไปอยู่ด้วยกันห้าคน ไม่ต้องอยู่ที่นี่ก็ได้ฉันไม่ขออะไร ขอแค่ลูกมีการศึกษาที่ดีเป็นคนดีแค่นี้ฉันก็พอใจแล้วจ้ะพี่
นะพี่ยงนะ
อย่าคิดมากเลยนะ
การศึกษาที่ดี
ใช่ ถูกต้อง
และเป็นคนดีเหรอ มึงมึงมึงทุกคนเลย ไอ้การศึกษากูจะบอกให้มันไม่ได้ช่วยเลยหรอก ศึกษาจบปริญญาโทปริญญาเอกสันดานมันจะชั่วมันก็ชั่ว มันไม่ได้อยู่ที่ความรู้ มันอยู่ในกมลสันดาน มันอยู่ในองค์ประกอบในหัวสมองของคนคนนั้น
มึงคิดมาเองเลยเว้ย
กูไม่ได้คิดเองมึงเงียบปาก
ไม่ยอม
มันเป็นเพราะพวกมึงนี่ไง กูเคยบอกแล้วตั้งแต่ก่อนออกมาจากวัดกูบอกแล้วใช่ไหม
พี่
อย่าทำงานในเมืองไอ้พวกคนในเมืองมันตอหลดตอแหลหาความจริงใจไม่ได้ พวกมึงคงมีความสุขสิอยู่กันแบบนี้ หัวหัวโขน มีที่กินที่ดีมีที่นอนที่สบายแต่หลังจากนี้กูไม่ต้องการสิ่งสิ่งนี้อีกแล้ว พวกมึงจะรักกูหรือไม่รักกูมันเรื่องของพวกมึง แต่กูมีทางเลือกให้มึงอยู่สองทาง ทางเลือกที่หนึ่ง อยู่เนี่ยนะ สวมหัวโขนกันไป อยู่กับไอ้พวกคนตอหลดตอแหลไอ้พวกคนไม่จริงใจมีความสุขกันไป ส่วนทางเลือกที่สอง เป็นเส้นทางที่มึงต้องเลือก นั่นก็คือไปกับกู ไปอยู่ในป่าในเขา แต่ถ้าหากว่าไปกับกู ห้ามพูดคำว่าจ๊ะจ๋าคุณเธอเป็นอันขาด ต้องพูดคำว่าอ้ายอีมึงกู ไอ้นาย
ว่าไงเพื่อน
อยู่นี่
อยู่ไหน อยู่นี่ ใช่ ว่าไงเพื่อน
มึงได้ยินที่กูพูดทุกคำ
เออ
เข้าในโสตประสาทของมึง
อยู่ในความคิดของกู
มึงจะอยู่ที่นี่ หรือว่ามึงจะไปกับกู
ตั้งแต่เล็กจนโต ไม่เคยห่างกัน ถ้าวันนี้เพื่อนจะไปตายเอาดาบหน้า ฉันคนนี้ จะอยู่เคียงข้างเธอตลอดไป นะจ๊ะ
เธอตลอดไปนะจ้าเหรอ
ไอ้สัตว์มึงต่อยกู
เฮ้ย
เออยังไงตลกสมัยก่อนก็ต้องเอามือจิ้มปากให้เจอ
โอ้ย
ตัวอะไรวะเนี่ย
กูว่า
เดี๋ยว
เปลี่ยนเรื่องเล่นดีกว่าผมว่า
นี่กูตั้งรับไม่ถูก
เจ้าภาพเจ้าภาพเขารู้ไม่ขอเรื่องนี้แล้วมึงจะเป็นแบบเนี้ย
อีนา
กูรู้
หันมามองหน้ากูสิ มึงจะอยู่ที่นี่ หรือว่ามึงจะมากับกู
เออ คือพี่ไปไหน ฉันก็ไปนั่นแหละจ้ะ
ไปไหนไปนั่นละจ้านะ
โอ้โห ไอ้เหี้ยเนี่ยเขาเขาดูมวยมากเลยป่ะ ชิบหาย
อีนาคโดนศอก กูไม่โดนเข่าคู่เลยเหรอ โอ้ยตายแล้ว โอ้ยคุณคุณแม่กูขำ
มึงอยากจะอยู่ที่นี่ หรือว่ามึงจะไปกับกู
พี่ไปไหน หนูไปด้วยจ้ะ
ไปด้วยจ้ะ
เฮ้ยเอาเฮ้ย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 เอาเอาเร็วเฮ้ย เอาเร็วเอาเร็ว เอาเร็วเอาเร็ว เอาเร็ว เอาเร็ว ทิ้งมัน ไอ้ยกทิ้งมัน
โอ้
มึงเดินหนีไปสิมึงเดินหนีไป เอาอีอะคานเป็นตัวเฮียโดนรับตัวทับเลย
สุขภาพยิ่งไม่ดีอยู่
อรดีนี่นี่เป็นพยาน
ไอ้นาย
เป็นไงมั่ง ลุกมา
ยัง
อ๋อ
ยังไม่สุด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 
ไหวบ้าง
เดี๋ยวกูนั่งก่อน
ทำไมอ่ะ
กูลุกไม่ได้แล้ว
ไอ้นาย
เออ
ถามแบบไม่ต้องโวยวายแล้วกัน
อืม
มึงจะอยู่ที่นี่หรือมึงจะไปกับกู
เวิร์ด เออเดี๋ยว
คิดให้ดี มึงคิดให้ดี
เออ
เมื่อกี้มึงเห็นแล้วใช่ไหม
เออ
มึงจะอยู่ที่นี่มีความสุขหรือจะไปกับกูมีความทุกข์
ไปกับมึงเฮีย
กูขออีกทีได้ไหม
ไปกับมึงเฮีย เจ้าเจ้าภาพรู้ป่ะว่ามึงต้องเป็นแบบเนี้ยเขารู้ไหม เขาเคยดูเราจริงหรือเปล่าวะ
รู้ เขาดู
เฮ้ย อีนาค
ขำแล้วเหรอ ยังไม่ทันได้ขำเลย
ขำนะที่ มึงจะอยู่ที่นี่หรือมึงจะไปกับกูฮะอีนาค
เออ
ตอบ
เออเออคือ
กูบอกให้มึงตอบไง
ไปกับมึงไอ้สัส
แม่งไม่ธรรมดารอบนี้แม่งด่าเน้นกว่าทุกครั้งเลย
สะใจไหม
ไอ้ห่า มีแววย้ายคณะกูดูแล้วหมอลำจอมตัว
หมอลำเหรอ
เออน่ามีก็แล้วกัน กูดูไลฟ์สดอยู่
เห็นกอดจังเลยนะหมอลำเนี่ยกอดจังเลยนะ
ทำไม
หมอลำเขากอดได้ช่วงบนนะแต่ช่วงล่างมากอดพี่นะ
โน่ เดี๋ยวมานะ
มึงจะไปไหน
เออกูไปกับมึงแหละแม่เย้
คนตกใจอ่ะ มึงให้พวกกูพูดงี้จริงเหรอ
มึงบอกแม่แม่ชาววังน้อยทุกๆคนด้วยนะ
บอกอะไรเขาอ่ะ
วันนี้เรามาเล่นที่นี่แทบจะเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีด้วยซ้ำไป
เออ
มาในรูปแบบใหม่แล้ว กูแน็กกี้เรียกแบบนี้ไม่ได้ เรียกกูว่าอะไรมึงถามแม่แม่มึงบอกแม่แม่เขาไป
ให้แม่เขาเรียกเหมือนที่กูเรียกมึงเนี่ย
เหมือนที่มึงเรียกกูเนี่ย
ต่อไปนี้นะครับท่านผู้มีเกียรติ
อ้าว
เราจะดูลิเกกันแบบนี้ทั้งคืนเลยนะครับ แต่เพื่อความสบายใจของไอ้ยงมัน ผมอยากให้ทุกท่านชาววังน้อยเรียกมันดังๆแล้วแต่ท่านอยากจะเรียกถ้าผมนับหนึ่งถึงสามตะโกนพร้อมกันเลยนะครับพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
ค่ะ
ท่านครับ
อันนี้แม่แม่เขาเดินมาแล้ว
แม่เขาอาจจะอยากมาด่าใกล้ๆท่านผู้มีเกียรติครับท่านตะโกนออกมาเลยครับให้มันดังทะลุแมสออกมาเลย ไม่ต้องเกรงเกรงใจนะครับเมื่อกี้มีแค่ฝั่งขวาผมขอทั้งหมดนี่เลยนะครับ เอาเสียงเมื่อกี้เลย
ให้กระหึ่ม
สำเนียงเมื่อกี้เลย
ให้กระหึ่มวัดไปเลย
ให้กระหึ่มวัดเลยหนึ่งสองสาม ครับ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกท่าน
ขอบคุณ
ที่ต้อนรับเฮียเป็นอย่างดี
ขอบคุณขอบคุณ
ไม่บ่อยครั้งหรอกครับ ที่เฮียตัวนี้จะมาเหยียบวังน้อย เฮียให้สัญญาครับ วันหนึ่งวันใดถ้าเฮียได้กลับมาอีก เฮียจะเข้าบ้านท่านครับ
เข้าไปหาท่าน
เข้าไปหาท่าน ขอให้ท่านจงต้อนรับเฮียเป็นอย่างดี บอกให้แล้ว
ครับ
พอใจไหมไอ้เฮีย
พอใจ
โอ้ยอะไรเนี่ยพี่
ห้ามใครพูดเพราะ
ปล่อยมันไปก่อน
ไม่เหมือนคนในเมือง
มันกำลังเครียด
ฉันสงสารลูก
เออนะ
ไอเสือพญาต้องไปจากเย้ากูจะเปลี่ยนเป็นไอ้เท่าเมธา
อยู่กับเจ้า ไปอยู่ตรงนู้น
กูจะเป็นเช่น
ไอ้เหี้ย
เอ๊ะขอตังค์หน่อยสิ
โอ้โหชิบหาย ให้โวกเวกโวยวายไปหมด
เดี๋ยวแทงสวนเลย
มึงถีบมึงถีบกูทำไม
มึงเป็นอะไรอ่ะ
กูจะร้องกลอนลิเกอ่ะ
มึงก็ร้องมันเบาๆหน่อย
ก็กูจะร้องตามกลอนที่กูจะร้องอ่ะ
ก็ร้องธรรมดาไม่ต้องโวกเวกโวยวายมึงร้องเสียงดังเห็นไหมน่ะพระบนหอระฆังเข้าวัดไปแล้ว
พระหนีเลย
พรุ่งนี้เขาตื่นบิณฑบาตอ่ะ
มันไส้
เบาๆหน่อยพระเขาจะนอน
งั้นกูจะทำให้น่ารักน่ารักละกัน
เสียงยิ้มยิ้มหน่อย เสียงดังได้ไอเวน
จะเป็นสัตว์ป่าเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวจะเป็นสัตว์ป่าเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว
นี่
ไอ้มึงดึงมือหัวกูทำไมอีก
หอยขัดหูขัดหู
นี่มึงรู้กูเหรอ
เอออย่าไปดึงเขาดิ
เก็บกดมานานแล้ว
เออใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าไปดึงอย่าไปดึง
มันไส้มันนานแล้ว
รวมหัวกันนะฮะ
ไม่รู้กูไม่รู้
มึงมีมึงมีอะไรกันน่ะนะฮะ
ไม่มีกูไม่มีอะไรนะเออ
ใจเย็นนะนะ
อย่าไปดึงอย่าไปดึง
กูจะเป็นเช่นสัตว์ป่า เลิกสัพพสา
ใจเย็น
ทุกสิ่ง
พี่สั่งให้หยุด พูดมึงกูลูกจะไม่รู้การเรียน เพราะความคิด ผิดเพี้ยน จิตใจหมุนเวียนสุงสิง
เรื่องแบบนี้กูชอบมากเลี้ยงลูกอย่าไปรัก โปรดรู้
มันจะมากไปแล้วนะพี่
จงเลี้ยงมันอย่างแมว
อะไรวะ
หมาหมู
บ้าไปแล้วมึงเนี่ย
กูบอกมึงให้รู้ทุกสิ่ง ห้ามมันยุ่งกับใครมึงไปเลี้ยงที่ชายเขา เลี้ยงรวมกับเหล่าฝูงลิงมึงจำไว้
อ๋อ
เลี้ยงรวมกับลิง
ด้วยความเจ็บใจคนใน
พี่พยม
อย่าไปคิดมาก
เมือง
มันกำลังเครียดอยู่
พยมจึงพาลูกและเมียไปอยู่ในป่า
พี่ว่าอีกข้างหน้าว่าข้างหน้ามันคงจะดีขึ้นไปเดี๋ยวพี่จะเลี้ยงเอง กับลูก
ขอบคุณนะพี่
แล้วทั้งหมดก็พากันเข้าป่าเพื่อใช้ชีวิตแบบคนป่าในเมือง
ให้ดี และพาเมียรัก